ค่ะมาดูการใส่ชุดน้องโชคนะคะ ว่าแต่งแบบไหน คลุมนะคะ เอาขึ้นหลังนะคะ แล้วก็นะคะ มีที่ล็อกนะคะ มีที่ล็อก
นิ่ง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 
มีที่ล็อกนะคะ นี่นะคะที่ล็อกใต้พุง <laughs> โอ้มีการปล่อยลมนะคะ มีที่ล็อกนะคะ ขาหน้าขาหลัง อย่าดึง
ใหญ่
เดี๋ยวมันจะขาด มีที่ล็อกหน้า
นี่มา เห็นไหม
มีที่ล็อกหน้านะคะ
เปียก็รออะไรเลยเป็ด
<laughs> นี่นะคะ มีที่ล็อกหน้า อันนี้รอรอ มีที่ล็อกหน้า
ยิง
ต่อไปใส่หน้าผาก ง่ายๆเลยนะคะ แต่ละชุดนะคะ จะใส่ไม่เหมือนกัน นี่นะคะ เป็นที่ล็อกหน้า เป็นชุดทหารนะคะ ชุดทหารก็นะคะ จะเป็นการใส่นะคะ อันนี้ตูดนะคะ ใส่ตูด
ยิง
ใส่ชุดทหารนี่จะใส่ง่าย
อะไรอะไรฮะ มาแน่ฮะแต่ใครคือหมวกใส่โต๊ะ
เออ เออเออก็ใส่หมวกนะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ
ยิง เดี๋ยวไปในชกดีรอถึง
ง่ายนะ เป็นแบบใส่ง่ายๆ ไม่ต้อง คุมเฉยๆนะคะช้างนะคะ
นิ่งบนสูง
ไม่นะคะ เหมือนเรา แล้วก็ก็มีกระดุมปิดนะคะ กระดุมปิดนะคะ ขาหน้าขาหลัง มีกระดุมนะคะ มีตัวล็อก นี่ตัวล็อกนะคะ
ใหญ่ใหญ่เกิดเกิดเกิด
มีตัวล็อกนะคะ น้องโชคนะคะ มีตัวล็อกทั้งหมดนะคะ ล็อกขานะคะ
เอ้
ก็เราใส่นะคะ ถ้าเป็นคนเราก็จะเป็นซิปรูดใช่ไหม แต่น้องช้างไม่ใช่ซิปรูดครับ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทหาร โอเคค่ะ หล่อไหมหล่อไหม หล่อครับผม ขอบคุณค่ะ